พร้อมนะครับ
โอ้ยมันรอนิดนึง มา อันดับแรกเลย
เออแรกคือ
ปล่อย ปล่อยให้มันดิ้นจนตกน้ำไปเลย
ปล่อย
<laughs> อันดับแรก
ปล่อย
ตัดเงี้ยง
เอาสิ่งที่อันตรายออกก่อน อืม
ครับ
สิ่งที่เป็นอันตรายครับ
เออซิว่าไปทำเป็นอาวุธลับอ่ะ เนี่ย
ผมไม่ค่อยชอบเงี้ยงครับ ผมเงี้ยงเงี้ยนเนี่ย
สิ่งที่มันเป็นอันตรายครับ อื
อืม
มดูครับว่าใหญ่ไม่ใหญ่
แล้วหนอนไปไว้ไหนแล้วอ่ะเออซิล
ก็วางทับ สดิ้งอยู่ ในกล่องอะนะ
มันไม่เลื้อยออกเนาะ
ไม่ออกก็ปิดฝามันไว้
สะดุ้ง สะดิ้งสะดุ้ง อีลุงตุงนาง
อันนั้นก็เงี้ยงมันเหรอพี่เนี่ยข้างหลัง
ใช่
อ๋อมีเงี้ยงหลังด้วยเหรอเนี่ย
สารพิษ สารพิษมันทั้งนั้นนะครับ
สามอันน่ะ
อืม อันใหญ่ๆคือสามอันอันนี้เล็กๆอืม
แบบเวลาผมโมโหโมโหนี่เตะมันได้ไหม
เออเจอมันกลางเข้าไปแหละ
จึกเลยนะ
จึกเลยเลยสารพิษทั้งนั้นเนี่ย
นักตกปลาเคยไปเจออยู่ที่นึงอ่ะได้ปลาสวายเล็กอ่ะ
เออ
แล้วมันโมโหไง
เนี่ย
มันไม่ได้ปลาไซส์ทั้งทีมันไปกระทืบปลาดิ
เสียงดิ้น เฮ้ย
ทิ่มเลย
อันนี้ก็คือหมด หมดเขาเรียกหมด หมดเขี้ยวเล็บแล้วใช่ไหม
หมดที่สอง
พิษสงมันแล้ว
ครับ
พี่ทุบให้ตายก่อนดีกว่ามั้ง
ฮะ
เอางั้นเลยเหรอ
ฮะไม่ได้หรอก
จัดไป แล้วแต่คุณทำ
อืม
เรามันแค่กองเชียร์
โห มีดไม่เข้าเลยเว้ยเฮ้ย ฮะ มีดคมคม
พี่ต้องใช้มีดข้างๆพี่น่ะ
มีด
นั่นคมกว่า บทรัสเซียยูเครน
ขอโทษทีครับมีดไม่คม จริงๆก็คมอะแต่ว่าหนังหนามาก สุดยอด
เมนูนี้เราจะเอาไปทำ ต้มยำ ปลากดอุ้ยมีไข่เอ้ยไม่ใช่ไข่มันมัน
มีมีมีเริ่มมี เห็นเห็นไข่ไหมนะ
อ๋อมีไข่ด้วยนะครับนี่
อืม อันดับแรกเลยครับที่ เราจะต้องกินอร่อยคือต้องเอาดีมันออก อย่าให้ดีมันแตก
มีดี
อุ้ยอยู่นี่ถ้ามีเงี้ยงนี่เรียบร้อย
อ่า
ฉอก
อันดับแรกคือ เรากลัวดีมันแตก
แล้วดีมันเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างพี่
ไม่ได้เลยครับ แต่ถ้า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 ทำ แต่มันก็สู้ไอ้เนี้ยไอ้กาดำไม่ได้ กาดำดีขมกาดำอร่อยกว่า
อ่าที่พี่ทิพย์ให้จ่าทำวันนั้นน่ะเนาะ
อ๋อ
อืมอืม
อันนี้ขาวป่ะพี่
อะไรนะ
อันนี้ขาวป่ะครับ
หมายถึงว่าอะไรดีเหรอ
ไม่เนี่ย
ดีหรือปลา
ปลาเนี่ยขาวป่ะ
ปลามันอยู่ที่ เราทำปลาพวกนี้เนี่ย มันไม่มีคาว
ยิ่งปลาธรรมชาตินี้นะ
อืม เนี่ยถ้าถ้าย่างนะ มันแซวเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยถ้าย่างนะ
แล้วมันพวกนี้เราเก็บไว้ป่ะ
จะเราต้มเราไม่ใส่ดิ
อ๋อไม่ใส่
ถ้าเราต้มถ้าเราย่างกัน
แล้วอันนี้อะไรไอ้ดำๆไอ้ขี้มัน
ขี้ไง ขี้มันไง เนี่ยครับ พวกนี้มีถุงไหมหรือจะทิ้งไปเลย
ผมไม่เอาอ่ะ
จะไม่เอาเนี่ยเราทิ้งกันเลย
อ๋อทิ้ง ให้อาหารปลา
ปลาให้อาหารปลา เหมือนผมโหดร้ายเนี่ยซาดิสนะเนี่ย
อืม
ถอยนะ แป๊บหนึ่ง เพราะมีดไม่คม